คุณนี่ขี้โม้ยืนหนึ่งเลยนะคุณนุกธนดลคุณรู้ตัวหรือเปล่า
อะไรนะ
ขี้โม้ยืนหนึ่ง
อืมน่ารักจังเลยพูดแบบเนี้ย
อะไร โอ้ยมันไปต่อแล้ว
<laughs> ก็ตันเนาะรังเดียกันไดขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่บางครั้งอ่ะบางครั้งบางคราวมุกนุกอาจจะตันนะ แต่ว่าความรักนุกกับนุกมีให้ปลายตลอดนุกไม่เคยตัน มากกว่าบอกยังกับกรีดบอกยังกับกับออกเสียงเลยเว้ยเนาะ เอ้า พี่ครับเดี๋ยวพี่ทีหลังถ้ามีมีมีมาอีกพี่เอาให้นุกทั้งสองวงเลยนะก็แฟนนุกเดี๋ยวเดี๋ยวนกใส่ให้เขาเอง
เออเขาหวงเขาหวง
ไม่ใช่ครับตามตามจริงคือเขาจะเอาไปหมดเลย
อะไรนะ
เขาจะเอาไปหมดเลยครับพี่
อ๋อเขาเขาจะเอาคนเดียวเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ไม่เห็นสายตาพี่เขาไงมองมองแฟนนุกไงนุกก็หวงแฟนใครใครก็หวงถูกไหมล่ะ
เออ
ใครเป็นแฟนคุณ
คุณไง
ไม่ใช่
อ่ะแล้วแล้วมันจะมันจะพอเปลี่ยนเป็นจากเพื่อนมันจะพอเปลี่ยนเป็นแฟนได้ไหมในอนาคตอ่ะ
ไม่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 
ตอบดีๆนะในอนาคตเอาหรือหรือหรือว่าหรือว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต
ทำไม ก็มันก็ยกไปอีกเรื่องหนึ่งไง
แสดงว่าผมมีโอกาส อันผมคงก็ไปดีเด้อในอนาคตผมเสียลูกหาคนไปเลย
อีหยังก่อน
เอาลูกหาคน
ปาด
น้ำเหนือปุยฝ้ายจะเป็นพี่คนโต
คือขยันเถอะวะ
อ่ะ
คือขยันเถอะ
ล่องแล้ว เสื้ออายแห้งแล้ว
ว้ายแบบบอก
เชื้อพี่เบสแรง
โอ้ยเวท
อีหยังเลยดิ
เอาแถ่เลยนะเอาเราแถ่อีกเลย
เชื้อคือมันก็คือกันน่ะนะอายกับน้องเนาะ
ว่าแล้ว อีหยังอีก
เต้าเสือกับเต้าแมวไงโอ้ย อะไรมันเกิด
นี่ขนาดผมมาคนเดียว <laughs> คุณยังเล่นโนล่ะ
เต้าเสือกับเต้าแมวบ่เต้าเสือกับเต้าแมวบ่
อ่า
เออ
สู้สู้ฉลามกับบานไม่ได้หรอก
อ๋อ
เอ้ย
คุณรู้หรือยังเนี่ย
มันมันก็สูสีแล้ววะ
เว้ยลองมึงเฉลียวจะหอมแก้มให้เบิ้ง
เด็ก ชีวิต
ไอ้มนุว่ากล้าปะ
มาเนี่ย เจ้าเห็นบ่กำมันตลอดเลยนะ
เออ มันติโต๊ะมันติโต๊ะ
ขันตกเวทีไปเด้อวันนี้